เขาส่องดูคุณตลอดนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สนใจนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขา move on ไปไหนแล้ว แต่เขาไม่ได้ไปนะ และเขาก็ยังไม่มีแฟนด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเลือกคุณไม่ได้ หรือก่อนหน้านี้เขาอาจจะเลือกคุณไม่ได้นะคะ อ่ะ แล้วตอนนี้เขาเลือกได้หรือยังล่ะ เขาพร้อมที่จะเลือกคุณหรือยัง เขาบอกว่าเขาณตอนนั้นเขายังเลือกคุณไม่ได้นะคะ แต่เขาอยากแต่งงานกับคุณ หรือณตอนนี้เขาก็ยังเลือกคุณไม่ได้ มันก็คงมีเหตุผลนะคะ แต่เขาก็อยากแต่งงานกับคุณ นั่นแปลว่าคุณเป็นคนที่เขายังชอบยังรักและยังอยู่ในใจเขาเสมอ ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ตรงกับ สถานการณ์ของเพื่อนๆแล้วกันเนาะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ